เอามันนี้ย่ามันอยู่ไหนรงหลังสอดอ๋อเอามันนีเอามันนีตามมันนีตามมันนีกำลังไปสกัดให้สกัดให้เข้าบ้านไปเข้าบ้านไปเส้ล่าเข่าเขาบ้านไปเป็นเพื่อนกันเลยเป็นเพื่อนกันเลยตรงไหนสอดออตรงจบฟูนพี่ตรงจบฟูตรงมันไล่เหรอใช่ใช่ใช่ขับมาเตียวเตแถวตรงทางพาวได้ปะแต่ว่าที่นี่มันก็ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนแล้วแลเดินไปโน้นเลยอยู่ไหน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 แล้วอยู่ไหนแล้วเพื่อน หรอยูไหนแล้วอยู่ไหนแล้วแมันอยู่ไหนควายมันกินตไปมด้่บอกมันมันมาแล้วมมาแล้วมันาแล้วมอนไาแล้วทางกซน่ะต่อต่อยเดต่ออบึ้งอย่าบิ้งตากเลาขาวโดนหไหไมันเถินมันเถินมันเถมันเินอน่อยโชูบมปล่อยโชเป่าเทล่าข่าวที่ปืนปืนเป่าเีอะไรวะมีพวกนี้มัเจียเป่ายิงูบไว้เจอย่งูกัว เอาแล้วไอ้พี่อ๋อประกาศหมายจับหลังต่อหนอหลังต่อหนอไอ้พี่อ่ะมาแล้วมาแล้วขันไหนขันไหนขันไหนเอ่อโพลิติอกลุงอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนเลยไปาตัดไปยาวๆเลยมาตัดไปเลยไอ้เสิร์สหลันี่ปั๊บปั๊บมันกำลังจะลงไอ้หลังต่อหนอปั๊บหลังต่อหนอเพอดข่าวบงนั้นมีแค่ฮอไล่อยู่ตำรวจไม่มีแล้วข้างหลังมาพี่เจริแล้วรถผม ต้องหยุดปั๊มหลังสนอเป็นไงเนเจอเลยนี่ไงนี่ไงเพื่อนๆไปลงไอ้นี่ล้างน้ำล้างน้ำหลังสนอขั้ไปเลยขับโคอยู่ขับโคอยู่ัไปเลยมจะพังมนจะพังมาจะพัมาไปามามามาเ้ยย่ายิงมันนะอย่ายิงมันนะเดยวันชุกเพื่อนอย่ายิงมันนะอย่ายิงมันนะเดี๋ยวมันชุกเพื่อนอย่ายิงมยาิงมันะอย่างมยาิม่ามนะามะย่มัน่ม่าอน ให้มันลงมัพังแล้วพังแล้วรอรอสไปช่องยิงรอสบหน่อยรอสบหน่อยยิงแค่สองคนเท่านั้นอย่าลุมเยอะนะขอแล้วตรงนี้พอแล้วนะเว้ยเยอะเกินไปแล้วไปรอช่วยได้มาอย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงพอๆๆๆนะพังแล้วนะพังแล้วนะรอสบรอสบย่งยังยังยังก็สบายดีอีกทีอะผมว่าถามให้ขับอ่ะไม่ต้องห่วงที่ข้างหลังไล่พวบอยู่จะลงแล้ลงแล้วโอเคเพื่อน ยไหวไหมเจ้าร้อไหมเจ้าไหวไหมล้อผาผาผาพาพาผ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 อผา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 ผอผาผอผาผาผาผอผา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 ผยผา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 ผอผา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 ผอผาผาอ้ผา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 ผอผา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 ผอผาผอผาผอผาผาผอผ

Ra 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 บางตีตายแก่ซ yeah. ่อมทีหนึ่ง ตาไปบ้านเขาได้ไหม้เยี่ยเวลามันไม่อยู่เป็นขูบมันเยียบจัดเลยว่ะไอ้สัตว์เซิร์ฟมันงงมันไม่มีปากเลยตาบไปพยายามพูดแล้วก็พายมาไอ้ที่นี่เซ็นญาดนญาดำจุดหลุมบ้านนะครับปนักสร้างี่พี่ตาบ้านเรามาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเอาตบไปโดนหไหมโดนไหมยอมตำรวจเยอะมากไม่มุ่งอยู่อ่ะบ้านใช่ผมมุ่งอยู่เฮ้ยไปช่วยบ้านหน่อยกันไอ้ท่พี่ไม่หละพี่ไปบ้านหน่ไม่ได้ครับ เดียวถงไหนล้เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหมองไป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 ี่คันเดีคันองโดนอยู่ไอ้แพงโดนโดนอยู่แต่ที่ว่าไปแต่แตกบอกรพยาบายเชื่อปสีดำระวังด้วยของไครพราะสาปีสีดำอะตว้าบ้านเยอะมากนะเฮ้ยชิโล่ชิโล่ชิโลชิโลหาาุณุน้าคุ้มหน่อยชิโล่ดนไกลับไปช่วยผมกลับไปช่วยมาน้าคุ้มหน่อยสีดำระวังด้วยัตางาต เปียแคบๆแต่ไม่มึงไม่น้โรงพยาบาลมาลอง่อยสีไม่ให้เหมือนแมป๊บๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอไม่เดี๋ยวโอเคโอเคผมกลับไปช่วยที่บ้านยามันก็มีไม่ไม่ตลอดรอจากบ้านหมดแล้วพี่ตลอดจากบ้านหมดแล้วโอเคโอเคโอเคบ้านเทล่าเทล่าค่วตลอดไล่ไปอ่ะเข้าบ้านมาั้งบ้านที่อย่างท่าบ้านไปคำอาเคปูเหลือไม่ถึงสิบนาทีสิบสี่นาทีแล้วมาที่แถวบ้านมาที่แถวบ้านเออเดี๋ยวอะไรเลยขอซ่อมรถแบบดูยางนะกำลังกลับอยู่บ้านเยอะนะมาได้เลยนะหวานๆเลยนะไอเทล่าเนี่ยหวานๆเลยนะ ไพี่ตีพี่ตีไล่อีกคนแล้วอยู่น้งว้าวอยู่ดักอยู่คนเดียวเดี่ยวตัดโอเคโอเคไม่ต้องมาให้พวกมาช่วยผมกจากบ้านเลยพอแล้วพอแล้วอย่าหยุอตกแล้วมันจะหลีกเราจะแล้วไราจะหล้วผมดักอยู่เหมือนกันี่ผมดักวันแจ็ปนะมาดูนี่เด้อเด้อไปด่าไปด่าบ้านเราเนี่ยชิโร่มาข้างคุกที่เหินเข้าคุกอ่ะชิโร่เตี้ยมเทเลดัเราช่วยอยู่เทเลดัมตรงบ้านอ่ะโอเคอ่ะไม่อ๋อไม่ใช่ตรงโรงพยาบาลใช่ปหม ติแม่นพิธีที่ระดนบชีโร่ชีโรมาชีโร่มายอยู่เลเราโดนเนเาโาโดนเราโดนเมาจอดเราจอดเราจอดเราดเราดไนบ้านเยดูต่รอห้อยู่เดิเอาเอาตลอดนิในบ้านอ่ะหนึ่งมาหน่อยอย่าลงเยอะนะเว้ยมือหนึ่มือหนึงสีแยกือนเไปแ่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 ไปา่าแยกมันจะเจ้าง่าหมดไปแบ็คลิสสตีแมึงยิงให้กูนะชีโร่ นมึงขับเลยมึงขับเลยมึงขับเลยตกเองมึงขับเลยมึงขับมึงขับมึงขับเจ็บมาขับ

จะ่าหันหลังพ่อครับอะไรนะยิงลงแต่ข้างหลังใช่ไหมใช่ใช่ใช,ใชล่ลงมาก่อนเด้ลงมาก่อนเด้ วางหจรถไปก่อนมึงจะได้ล็อกลุกล็อกรถได้ง่ายจะต้องให้มันไปเถอะเพื่อนเนี่ยนละอยู่กับมันแม่งเพื่อนกระโดดนะนั่นกระโดด ไอชิโร่แบบพาไปหาคนแหกเลยพาไปหาคนแหกนะบนี่นะคนแหกครับอ่าจ้างคโคอี่มันจ้างเท่าไหรอ่อ่ะให้มาแหกให้อะ่ะสามแสนครับอันผมจ้างสามแสนไม่ต้องให้ไม่ต้องแหกให้มันนะหนีออกไปเลยจนกว่าเจเคนี่ไอชิโรเ่เรียกไหมไอชิโร<น>่เอาโทรศัพท์มาดิ สามแสนเลขอะไรครับห้าห้าครับเออมันมันจะไม่เป็นไรใช่ไหมครับแี้วก็บอกให้มันจ่ายสามแสนดิก็บอกมันจ่าย 3, สมามแสนสิ